แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะ มาจากป่าสู่เมือง จากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต
เป็นอะไรลูก
แม่ปวดท้องปวดท้องมากเลย
งั้นเราไปโรงหมอกันไหม
แม่ หมู่บ้านเรามีโรงหมอด้วยเหรอ
มีสิ เดี๋ยวแม่พาไป
ใช่แล้วครับ กลางป่าในหมู่บ้านแม่ยะน้อยของชาวลีซอ ที่ห่างไกลโรงพยาบาล เขามีแม่หมอสมุนไพรรักษาโรคเบื้องต้น คือนางอาสมะแซ่จู ยาแก้ไข้ก็มาจากป่าที่ชาวบ้านร่วมกันปลูก เช่น อัมตูรุบุ เป็นภาษาลีซอ ใช้ใบนำมาต้มน้ำ ใช้อบหรือสุมไฟสำหรับสตรีอยู่ไฟ ยอดกับรากต้นนางพญาเสือโคร่ง ต้มกิน แก้โรคลม ร้อนใน ผัดละสี นำใบมาตำละลายน้ำกิน แก้ท้องอืด แน่นท้อง เป็นต้น
ถ้าเราปวดท้องแบบตอนกลางคืนใช่ไหม แล้วเราไม่รู้จะไปหายาที่ไหน ลงไปข้างล่างเราก็ลำบาก ถนนหนทางมันก็ลำบาก เราก็ต้มสมุนไพรนี้ มันช่วยได้มากเลย
ป่าที่ชาวบ้านร่วมกันปลูกและดูแล ณ บ้านแม่ยะน้อย ตำบลแม่ฮี อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นส่วนหนึ่งของป่าสงวนแห่งชาติแม่ปายฝั่งซ้าย เดิมถูกใช้ทำการเกษตร แล้วปล่อยทิ้งให้รกร้าง เป็นพื้นที่เสื่อมโทรม ชาวลีซอจึงได้ร่วมกับ ปตท. ปลูกป่าขึ้นมาใหม่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เมื่อปีพุทธศักราช 2540 ชื่อแปลง FPT 9/2 และ 9/3 กว่า 2,600 ไร่ ปัจจุบันได้กลับมาเป็นป่าที่สมบูรณ์อีกครั้ง ชาวบ้านมีใจอนุรักษ์และหวงแหนป่า โดยไม่ขยายพื้นที่ทำกินเพิ่มเข้าไปในพื้นที่ป่า และยังได้ใช้ประโยชน์จากพืชสมุนไพรในป่าผืนนี้
เป็นไงบ้างลูก
ดีขึ้นแล้วแม่
แม่ โตขึ้นหนูอยากเป็นแม่หมอสมุนไพรแบบแม่อาซามาจัง
งั้นก็ฝากเป็นลูกศิษย์เขาสิ
ทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต